ปวดฉี่ครับ
วินาไผคือดำแท้
อย่าปากเอาไป
วินาดำนาด
ถ้าเห็นฟันแล้วก็ไปเลยนะครับ เห็นฟันนะครับ
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปเตะกูนะไซ
มันบ่ใส่ มันไม่ใช่
ำระวังมือขีดตะลืนนะครับ
อะโลอะโล
เฮ็ดหยังอยู่ครับ
ไปรายการก่อนครับ
อย่ามาแสงดิมันดำ
ขี้แตก
ออกก็ออกเลยครับ แซ่บเลยครับ
เห็นต้นฉบับนะครับ
ก็ต้องเฮ็ดแขวแล้ว
ออกมาเลย เยี่ยมมือกันตอนนั้น ออกมาเลย
อิสบริไซ
มาเต้นดองดอง
อิสบริไซ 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 โอ้ย
พี่เสียคู่
ระวังมือขี่ตะลืนนะ โอ้ย
มีคู่อย่าบางแสงมันดำคู่
ว่าตายด้วย
อายอายนี่บ่อายอุ้ยตา
รอ
ตาดำครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
เอิร์ดบอกไลค์กันมือเหลียว
ใครจะเป็นผู้ชนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ
เอาไม่เลยผม
สวัสดีครับไอ้หมีภู
เอาพ่อครับนี่คือคนชนะ